เอากราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องไทยอีสานมาทุกคนนะครับเด้อมื้อนี้กับผมปอกับลุงโบเก่าแล้วครับ อ่ามีลุงโบจะพามาเบิ่งการยกย่อเรื่องยกสะดุ้งอยู่พี่ละครับ อ่าอยู่โรงเรียนนานาชาติ อ่าตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมือง
แหเราขาด มื้อแลงเราจั่งมาตึกมันทันได้ขึ้นกัน
อ่าจังหวัดขอนแก่นพี่น้องเอาเบิ่งกันครับสะดุ้งนี่ครับสะดุ้งนี่ มีสะดุ้งเดียวครับอยู่บริเวณนี้พี่น้องเอาเบิ่งกันครับ เอาจังหวะแรกของคลิปนี้พี่น้องเบิ่งกันครับได้บ่ว่าซั่นเอา มา มาบ่มาบ่ ป่าทั้งบ้านเป็ดพี่น้อง เอาเห็นตัวแรกแล้วครับดินอยู่ในสะดุ้งบ่แล้วพี่น้อง เออเอาสามตัวครับจังหวะแรกแหกหมานครับพี่น้อง สามตัว เอา สามตัวกับปลาเขาละพี่น้อง แต่พ่อได้อยู่ได้กินครับ เก็บเล็กผสมหน่อยไปแล้วครับเอา หลายยกหลายจังหวะก็ได้หลายตัวพี่น้องทีละสองสามตัวครับ เบิดมือก็ได้เป็นโล่ไปเลยพี่น้อง เอาบรรยากาศเป็นยังไงวะสั้นเอาเบิ่งบรรยากาศได้พี่น้องเด้อ เออบรรยากาศ เสียอะไรพี่น้องอ่าอยู่โรงเรียนนานาชาติครับ อ่ามีลำห้วยพานครับ เอา อีกสะดุ้งหนึ่งกะลี่อยู่บนละครับข้างป่าไม้บนละพี่น้องเหลียวมองลูกโบเหลียวกับว่าชัดดอกครับ เออเห็นพ่อวูบวูบวาบนี่แหละครับเอา ทางบนเป็นเสี้ยนแหครับ เออเอา ปวดพวกข้างแน่พี่น้องพอพ่อได้พ่อกินแล้วครับ เออสะดุ้งหนึ่งกะลี่เยอะนี่แหละครับปลานี่แหละพี่น้อง เออเห็นแต่เห็นหน่อยๆครับเอา มาเบิ่งสะดุ้งนี่ต่อครับหลังจากเบิ่งบรรยากาศแล้วพี่น้องเอาเบิ่งกันครับ
โพสได้อยู่ครับ
ใส่ใส่โฟมเลยมันประจับ
เออเอา ขันมากกับบ่อืดบ่อยากดอกพี่น้องแนวอยากแนวกินหลายหลายครับ มีสูแนว เออเอาเบิ่งจังหวะนี้ต่อกันพี่น้องเป็นไดได้บ่ว่าซั่นจังหวะสะดุ้งจังหวะนี้พี่น้องเอาสวดสวดนะครับ มา เบิ่งกันครับเต้นออกเบิดครับ เออเอากับพ่อได้อยู่พี่น้องเอา เต้นออกไปสองตัวว่าสั้น เออกับพ่อได้ติดสะดุ้งแน่พี่น้องสะดุ้งจังใดสะดุ้งสปริงวะ ปลาเขาคือเต้นออกว่าสั้นว่า เออเฮ็ดสีตรงๆแน่ว่าสั้นสะดุ้งมันค่อยบอดกระโดดออกว่าสั้นพี่น้อง เออกันสะดุ้งมันมันเค็งหลายมันเป็นสปริงครับ เออปลาเต้น ออกเบิดครับพี่น้อง เอามีนี่กะขันมาทั้งพี่กับบ่อึดบ่อยากนะพี่น้องมีหยังแน่ว่าสั้นอ่ะมีก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง เอออยู่หลังลุงโบนี่แหละครับมีก๋วยเตี๋ยว อ่ามีขนมจีบซาลาเปาพี่น้อง เออเจ้าแซ่บที่สุดในบริเวณบ้านเป็ดนี่แหละครับเอา แล้วก็ลูกเส้นพี่น้อง บ่อึดบ่อยากครับน้ำโคกเป๊ปซี่สไปครับโอ้ บ่อึดบ่อยากเอาเบิ่งจังหวะนี้พี่น้องมา มีสุแนวให้เลือกสรรครับ คักก็ซุปเปอร์มาร์เก็ตพี่น้องเอาเบิ่งจังหวะนี้ครับปลาครับเอาตัวสวยๆครับ เออเอา สุดยอดครับคึกคักปานเอางานบุญพี่น้อง เออเอาเบิ่งกันครับ บรรยากาศน้ำหลากครับพี่น้องฝนตกเบิดขึ้น อ่าเมื่อคืนนี่กับฝนตกเบิดขึ้นอีหลีพี่น้อง เออ แถวขอนแก่นแถวอุดรแถวอีสานนี่แหละครับ ตกดีครับยกเป็นอีสานใต้พี่น้องแห้งๆครับ แต่อีตนก็เจ้าอยู่พี่น้องเข่าเหลืองครับ เออทั้งบ้านตะนายพอละ เออเอา เตรียมตัวยกแล้วครับ เออโดนโดนยกพี่น้องบ่ได้ยกดูครับ ยกดูว่าหยังนะครับใหญ่ว่าซั่น เออพอได้แล้วล่ะครับหลายประมาณสองกิโลแล้วล่ะครับตั้งแต่เช้ามานี้ เออเอาผัวเรากับวานแหครับเราก็ยกสะดุ้งพี่น้อง แหก็พอได้ทีละโตสองโตครับพอได้เก็บว่าซั่นว่า อ่ะจากว่านี่ต่อครับแตกสวดบ่ว่าซั่นว่ามา สวดสวด เอาใจจะยกซาหลายป่าสิแลนออกเบิดก่อนได้แล้วนะเออนานยังอยู่เหยียบบ่ทัน เอาจากว่านี่พอได้ครับพี่น้อง เออเอา ยกซาหลายป่าแลนออกเบิดได้ว่าซั่นเรายกพวดกันเหลืออยู่ตัวหนึ่งครับ อ่าว่ามันตัวหนึ่งครับสี่ตัวครับพี่น้องเออขันยกซาคนนี้สงสัยมันสิแลนออกเบิดครับ เออ ยกเว้นป่าใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ เออป่าใหญ่ยกพวดบ่ได้เด้อพี่น้อง ขาดเด้อครับสะดุ้งเขาขาดกับขั้นหักเด้อครับ เออแต่ว่าป่าน้อยนี่ต้องฟ้าวยกครับพี่น้องเอออย่าซ่าว่าซั่นถ้าซั่นมันเต้นออกเบิด เออป่าใหญ่ต้องหูจักมันติดสะดุ้งแล้วค่อยๆค่อยๆยกพี่น้องอ่าค่อยๆสู้ไว้ว่าซั่นว่าอันนี้เพิ่นบอกมา เออกันบ่สู้ไว้กันยกพวดมาสะดุ้งหักครับ เออจังมือวันอาทิตย์ที่แล้วก็ไปท้ายถ้ำปลาบึกพี่น้อง อ่าตัวละสี่สิบโลเขาสะดุ้งครับยกพวดสะดุ้งหักเกะเลยครับ เออขั้นทั้งสี่ขั้นน่ะหักไปเลยพี่น้อง เออเอาอันนั้นก็คือปลาใหญ่ครับ มื้อนี้เน้นปลาน้อยเป็นพิเศษว่าซั่น เอ่อพวกปลาขาวซอย อ่าปลา คุยล่าม อ่าปลากุ้ม เอา ปลาขาวอีไทย โอ้ย มีหลากหลายปลาพี่น้องเยอะแยะครับผม อ่าปลาธรรมชาติทางภาคอีสาน ยกเว้นปลาหมอข้างดำเด้อพี่น้องเด้อ บ่มีว่าซั่น เออก็อยากหามาระบาดอยู่แถวแถวอีสานบ้านลุงโบอยู่ว่าซั่นว่า เออมันบ่มีปลาสิกินแล้วเอามาระบาดทางพี่ได้ว่าซั่นเอา แต่มันบ่มาระบาดพี่น้อง ไประบาดพิษมองครับภาคกลางพี่น้องเอา สวยๆครับบรรยากาศมาเบิ่งจังหวัดต่อครับพี่น้อง เป็นจังได คนนะครับ เออโอ้ยออกไปแล้วโอ้ยออกไปแล้วพี่น้อง <laughs> เราบ่ฟ้าวยกไหมครับเอ้าป่านนั้นก็ยังเหลืออยู่สามตัวว่าซั่น เออยกคือสิยกพวดกับบ่ได้พี่น้องน้ำมันแห้งปวดแอวครับปวดแอว เออเอากับพ่อได้อยู่ได้กินพี่น้องเก็บเล็กผสมน้อยไปแล้วว่าซั่น เทละตัวสองตัวสามตัวสี่ตัว เออจังว่าปลาใหญ่ปลาน้อยพี่น้อง อ่าตอนนี้ไปพักเบรกแล้วครับกินข้าวก่อนพี่น้อง เออกินก๋วยเตี๋ยวครับก๋วยเตี๋ยวครับอ้าว เออยกแต่เช้ามาดมออกหูแล้วว่าซั่นว่า เออตอนนี้ก็พักยกว่าซั่น หลังจากยกไประยะหนึ่งพี่น้องกินข้าวสักก่อนว่าซั่น อ้าว เขาก็จะพักเบรกกินข้าวสักก่อนนะพี่น้องเด้อ อ้าวเดี๋ยวเขาก็ถ่ายทำต่ออ้าวแฟนเราสิมายกว่าซั่น สงสัยบ่ได้พักเบรกแล้วพี่น้องเอาเอาล่มล่มล่มเอา แฟนเราสิมายกต่อครับบ่หว่านแหแล้วว่าซั่น เออแฟนเรา เอามา คือเก่าละพี่น้อง เออเอามา ยกแห้งบ่ได้พี่น้องแล้วว่าน้ำไหลแห้ง ปวดแอวว่าซั่นเอ้าบ่ออกครับบ่ออกครับเต้นอยู่แต่ว่าบ่ออกว่าซั่นเอ้า เอาเป็นตะสั่งแต่ว่าซั่นอย่าเต้นดูหลายว่าซั่นเอ้า ตัวใหญ่ดีอยู่พี่น้องปลาครับ เออ เอามา ตัวเดียวนั่นบ่สองตัว เอาได้สองสามตัวครับตัวน้อยครับตัวใหญ่ตัวหนึ่ง อ่าตัวน้อยตัวหนึ่งว่าซั่นเอามือนี่สะดุ้งทีนะพี่น้องเด้อ เออสะดุ้งห้างเบิดซิด เออเบิดซิดครับสะดุ้งห้างมือนี่ครับผม อ่าเต็มที่ก็ถืองาไม้ครับสะดุ้งห้าง สะดุ้งทีพ่อได้เยอะครับโอ้ยเต็มไม้เต็มมือครับพี่น้องเอา พ่อได้เก็บพ่อได้เก็บครับ เอามีหน่อยก็ได้ตามหน่อยแหล้วครับ เออมือปลาหลายๆก็มีครับมือปลาน้อยๆก็มีครับอ่าแล้วแต่สิมาถือมือพี่น้อง มาเบิ่งกันครับพี่น้อง จังหวะนี้ครับคือว่าสัน เอาเต้นออกครับบ่ออกพี่น้อง พยายามเต้นออกแต่ว่าบ่ออกครับสะดุ้งใหญ่ครับ หนึ่งโตแล้วครับเห็นแล้วครับ เอาจังหวะนี้พ่อได้ครับบ่เสียหน้าเสียหนวดดอกว่าสันเอาปลาหลายอยู่ครับ ได้อยู่ครับจังหวะสุดท้ายของคลิปนี้พี่น้องทาบักโดนครับ เอาพ่อได้ครับพี่น้องพ่อได้ครับโอ้ยจังหวะนี้ได้หลายโตพี่น้อง จังหวะสั่งล่าของคลิปนี้พี่น้อง เอาซอยกันละครับ เออ เมียเราก็กินเขาอิ่มแล้วก็เราก็สิมาเก็บปลาซอยผัวแล้วครับ เออพ่อได้อยู่ได้กินแล้วว่าสั้น เออเอา แล้วก็เปลี่ยนมือนะครับ อ่าอย่าลืมนะพี่น้องเด้อกันมักคลิปสนุกสนุกแบบนี้ อ่าอย่าลืมติดตามชมทั้งช่อง YouTube อ่าช่องไทยอีสานบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อ อ่าแล้วก็อีกช่องหนึ่งกับไทยอีสาน อ่า Fishing Club ว่าสั่นว่า อ่าติดตามได้ทั้งช่อง YouTube แล้วก็ทั้ง Facebook เด้อพี่น้องเด้อ อ่าคันมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดติดตามให้ลูกโบนำเลยนะครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานช่องไทยอีสานบ้านเฮาทุกคนละพี่น้องเอ้า พบพ้อกันได้คลิปหน้ามื้อนี้ลุงโบขอขอบคุณหลายๆครับผมที่ติดตามชมขอบคุณครับ